เอรีฟาร์มสวัสดีค่ะวันนี้นะคะทุกคนเมย์มาอยู่ที่จังหวัดพะเยาจ้า
อ๋อ แต่ลูกพี่ก็อยู่ห้วยบงครับ
จังหวัดพะเยานะคะทุกคน
กำนั่นกำ นั่นมันใครกำนั่นมันใครไม่คืนครับ
มันเอียงนั่นน่ะ
เข้าไปได้กล้าสิงเข้าไปได้ก็ลงเนี่ยกันเนาะ
ครับตอนนี้กำลัง
ลงเนี่ยเนาะ
ถอยรถอยู่ครับ
ไป ลงไปลงไป
ครับ แล้วลูกพี่ไปโค้งติดยังเจ๊
เอาขึ้นขึ้น
ครับ มันเพราะช่วงบนดอยมันมีคลื่น
อีก หน่อย
ก็โอเคดู พอ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วมั้งได้แล้วมั้ง
ทุกคนวันนี้มา2 คันเหมือนเดิมนะคะชุด17ตัวจ้านี่นะคะมา2 คันนะ วันนี้เมย์มาอยู่ที่
ครับครับครับผม
จังหวัดพะเยานะคะย้อนแสงขออภัยด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาปล่อยวัวกันเลยนะคะ ชุดนี้มีเพศผู้ทั้งหมด10ตัวเพศเมีย7ตัวนะคะเล็กใหญ่คะกันเพราะว่าเมย์ขายยกชุดนะทุกคนนะเรามาดู ว่าชุดนี้สวยไม่สวยมาดูกันจ้า
โอ้ย
นี่ละนี่ละพอแล้วนี่
พ่อ
พอ
ตรงนี้ก็ได้ลูกพี่
พอแล้วพอแล้วนี่ ต้นเขานี่เลยกว้าง
ทีมงานเมลี่ค่ะ
ฟาร์มใหญ่แล้วครับนี่
นี่ ถ่ายแถวข้างรถให้หนูด้วย
เนี่ยขายไหม
ลงมาเลยลูกลงมา
ค่ะ
ฟาร์มใหญ่ไหมที่นู่น
หนูเป็นแม่ค้าหนูซื้อมาขายไปนะคะหนูไม่ได้ผลิตลูกวัวเอง
ลงมาลงมาเลย
ไม่ยอมลงนี่ ทุกคน คันนี้จะเป็น ไซส์ใหญ่ เดี๋ยวคันนึงจะเป็นไซส์เล็ก ชุดนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ 15,500 บาทไม่รวมค่าขนส่งนะคะค่าขนส่ง2เที่ยว ก็2คันรถนะคะคันรถละ 6,500 บาทจ้า จังหวัดพะเยานะคะทุกคน
ครับ
นี่เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้
อ๋อ มัน
ลงมาเลยลงมา
ครับ ครับผม ครับผม ครับครับ
หนูลงมาอ่ะ
หัว
ลงลงลงอะไรนี่มัน
งั้น
ไปลูกลงไป
ลงไป
ลงไปเลย เลยครับลงไปเลย
นี่นะคะทุกคน
ลงไป เลย
โอ้ ทีแรกไม่ยอมลง
เลยเลย
นี่นะคะ
หมดแล้ว
สวยๆเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวถ่ายรูปดูให้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะคะแป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะอีกหนึ่งคันค่ะทุกคนคันนี้มี9ตัวค่ะ
มาลงมา เลยเลยยามเลย อีกอีกอีก
พ่อพ่อ
เออ
พ่อพ่อลูกพ่อ
ลงไปลูกไอ้ลงไป
ราคาได้หมด
เลย3 4 5 6 7 9
นี่นะคะทุกคนทั้งหมด17ตัวจ้า ส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะคะถึงบ้านเยอะเรียบร้อยนะคะหิวมากเลยค่ะทุกคนนี่น้องกำลังมากินหญ้ามาเล็มหญ้าเลยนะคะ วิวสวยมากๆเลย นี่วิวสวยมากเลยค่ะทุกคนจ๋า ถ้าสั่งยกชุดบัวก็จะได้คะนะคะมีทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่แต่ถ้า คัดไซส์ราคาก็จะต่างกันเยอะนะคะซื้อยกชุดจะคุ้มกว่านะคะ ลูกค้าจ๋า นี่สวยๆเลยนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ ก็คือแข็งแรงทุกตัวนะคะทุกคน นี่เลยแข็งแรงทุกตัวนะคะ เมลีมาส่งเองถึงที่เลยค่ะทุกคนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลในการเคลื่อนย้ายในการขนส่งนะ เมย์ทำเองทุกขั้นตอนค่ะทั้งซื้อมาแล้วก็ขายไปแล้วก็ทั้งเป็นคนขายแล้วเป็นคนส่งนะคะ ทุกคนไว้วางใจเมลีฟาร์มได้เลยจ้า นี่เลย นี่น้องวัวมาก็จะกินหญ้าเป็นแบบนี้เลยถึงแม้อายุน้องจะแค่5 เดือนถึง7 เดือนนะคะก็กินหญ้าเป็นแล้วลูกค้าซื้อมาไม่ต้องป้อนนมเพิ่มเติมนะคะ สวยๆเลยค่ะเป็นภาพที่น่ามองมากเลยนะ สำหรับท่านใดอยู่ภาคเหนือสนใจสั่งได้เลยนะคะ 0832690169 สั่งยกชุดจะถูกกว่าที่เราชี้ตัวนะคะ ถ้าเราชี้ตัวนี่คือมันจะแพงนะทุกคนเอาเรามาดูเล่กันก่อน แม่ค้ายังไม่ได้ถ่ายชาโลเล่ให้ดูเลยมัน กินอย่างเดียวเลยนี่ ไปแล้วนู่น
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
ขนปุยไปแล้วขนปุยไปแล้วค่ะทุกคน โอเค